สนับสนุนโดย BlazeCut สายดับเพลิงอัตโนมัติ วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักในแวดวง Volkswagen เอาใจคนที่ชื่นชอบรถยนต์ยี่ห้อนี้นะฮะ อยากจะบอกว่าข้างในไม่ธรรมดาครับ มีแต่ของแรๆจะเป็นยังไงไปชมกันครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ข้างในนะฮะ อยากจะบอกว่าเหมือนนิทรรศการรถ Volkswagen ก็ว่าได้นะฮะ และที่สำคัญผมอยู่กับทางตัวตึงของวงการเลยครับ คุณต้นคิดพุทธิเทพประทุมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ต้น
ยินดีครับ
พี่ต้นครับ ผมสอบถามเกี่ยวกับคอนเซปต์ของที่นี่ว่าเป็นมาอย่างไงครับพี่
ก็จริงๆแล้วแค่อยากมี
อืม
โรงจอดรถแค่นั้นเองมีที่จอดรถเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบ้านจัดสรรธรรมดา
อืม ครับ
แล้วพอดีเขาขายบ้านติดกันก็เลยปรึกษากับภรรยาแล้วก็เราน่าจะมีพื้นที่จอดรถได้มากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ครับ อืม โอ้โห แต่อยากจะบอกว่าแค่นั้นเองนี่คือสุดลูกตานี่คือแบบมีลงมีล้อที่แบบ rare item เดี๋ยวผมแอบเห็นว่าข้างในเนี่ยมีเยอะแยะเลย พี่ต้นพาผมเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
โอ้โห โอ้โห สะดุดยันพรมเลยฮะพรมก็บอกว่าคลุมโทนมากๆเลยนะคุณผู้ชม
ฮะ ฮะ
ที่คลุมโทนกว่านี้ก็คือ เสาอะไรเนี่ยครับพี่พวงมาลัยเยอะมากเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยขาดผ้าสามสีแล้วก็ธูปนะฮะก็จะสามารถที่จะสักการะได้เลยทันทีคืออย่างนี้ฮะมันไม่มันไม่มีที่เก็บฮะ
อื
พวงมาลัยผมก็เลยเอามาติดไว้ที่เสาเพื่อนๆชอบแซวครับว่าโอ้โหเสาพี่ที่บ้านเนี่ยมูลค่า
ม อื ม
พอสมควรเลย
พอสมควรจริงๆครับ
นะครับเพราะมันเป็นพวงมาลัยที่เราสะสมแล้วก็เป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างหายากเป็นของแต่งในแต่ละรุ่นของ
อืม
Volkswagen นะครับ
โอ้โหเผ็ดมาก
ครับ
เผ็ดมาก เดี๋ยวตามมาเลยครับ พอเดินเข้ามานี่สะดุดตามากกับ display นี้ อันนี้คืออะไรครับพี่ต้น
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการของการวิจัยปอเอกของผมนะครับจากมหาศิลปากรก็คาดว่าจะสำเร็จในเร็วๆนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวความเกี่ยวเนื่องของการปิติ
โอ้ย ครับ
นะครับเป็นเรื่องของรถยนต์
อื
กับ
ม
สังคมนะครับก็เดี๋ยวคงมาดูกัน
อืม เดี๋ยวเราจะติดตามชมนะฮะ และที่สำคัญข้างๆนี่บอกว่าเด็ดเหมือนกัน
ครับ
เด็ดเหมือนกันเลย ไม่ธรรมดา
ครับ
คันนี้คือ
คันนี้คือ
คือ
Volkswagen The Thing หนึ่งแปดหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนนี้เป็นการนำเสด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่สี่ธันวานะครับก็เป็นโมเดลเดียวกันแล้วก็เป็นค่อนข้างที่หายากเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ขายเป็นกิจจลักษณะสำหรับพลเรือนทั่วไป
ครับ โอ้โห
นะครับคันนี้ก็อยู่กับผมมาสามสิบปีแล้วครับ
โอ้โและข้างในอยากจะบอกว่าเครื่องยนต์แห้งแล้วก็สวยมากๆเลยคุณผู้ชม
ครับ
และที่สำคัญผมอยากจะถามว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะเห็นตัวตึงของทางพี่ต้นเลยว่าวันนี้เป็นรถอะไรพี่ต้นพาผมไปดูได้ไหมครับ
ครับได้ครับมันเป็นรถที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยมันเป็น ที สาม Camper คือสามารถใช้งานได้จริงนะครับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็
ครับ
นำรถอย่างเงี้ยไปต่างประเทศนะครับไปเวียดนามไปมาเลเซียไปสิงคโปร์เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน
ครับ โอ้ดีเลยครับ พี่ต้นครับอันนี้คือรถ รุ่นอะไรครับ
เป็น Volkswagen ที สาม นะครับ
โอ้โห
อยู่ในช่วงของปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึงปีหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
กว่านะครับคันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็น four wheel drive นะครับขับเครื่องสี่ล้อ
โอ้โหพูดอย่างนี้ผมอยากเห็นเครื่องยนต์ของเขาแล้วเพราะว่า
ครับได้ครับ
ยังสดปิ๊งปังแห้งๆอยู่หรือเปล่าฮะ
เครื่องยนต์เป็น original ฮะรหัสดี
ครับ
เจ เป็นสี่ สี่สูบนอนยันนะครับแต่ว่าระบายความร้อนรุ่นแรกด้วย
อือหือ
ด้วยน้ำของ Volkswagen ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเอ๊ะพี่ต้นครับอันนี้อันนี้คือเป็นสายอะไรครับพี่
โอ้อันนี้เป็นสายเป็นสายดับเพลิงอัตโนมัติ BlazeCut นะครับคือจริงๆแล้วรถเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ถ้าใครรักรถเนี่ยตัวนี้มาช่วยลดความเสี่ยงของเราได้นะครับในกรณีที่เกิดเพลิงไห้ม้หรืออุณหภูมิเกินหนึ่งร้อยห้าองศาเนี่ย
ครับ โอ ครับ
ระบบของสายตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติฉีดน้ำยาดับเพลิงในเครื่องเครื่องยนต์ของเรานะครับ
โอ้คุณผู้ชมอยากจะบอกว่า ผมอยากเอาไปติดตั้งมั่งอ่ะ
ครับติดตั้งง่ายมากเลยนะฮะอันนี้สามารถที่จะติดตั้งที่ฝากระโปรงรถยนต์หรือว่าในห้องเครื่องรถยนต์แล้วก็ใช้การ
ค่ะ
cable tie รัดนิดนิดเดียวแค่นั้นเองเพราะว่า
อ๋อคือแบบนี้เองเหรอครับพี่
ใช่ครับเพราะว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยคือสารเคมีอยู่ข้างในอยู่ในท่อนี้เลยนะครับแต่
อ๋อ
เป็นเป็นการดีไซน์ที่ดีมากจากทางยุโรปนะครับติดตั้งได้ง่ายมากครับ
ดูเป็นการเขาเรียกว่ารักษา แบบป้องกันความเสี่ยงของเครื่องยนต์ของของตัวนี้ด้วยของคันนี้ด้วยในตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อเราท่องเที่ยวเกิดปัญหาขึ้นของเครื่องยนต์ที่มีอุณหภูมิเกินหนึ่งร้อยห้าองศา
ครับ
BlazeCut ก็จะมาช่วยเหลือเราได้ทัน
โอ้โห
ทันช่วงเวลาครับ
อยากเอาไปติดตั้งบ้างแล้วอะรถที่บ้านเอาละฮะวันนี้ก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ต้นมากว่าผมได้ความรู้เยอะแยะเลยเกี่ยวกับ
ยินดีครับ
Volkswagen ของที่นี่นะฮะ
ครับครับ
อยากจะให้พี่ต้นช่วยฝากว่าใครสนใจจะมาติดต่อดูทางเว็บเพจได้ที่ไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับจริงๆแล้วผมก็มีต้นคิด Classic Car Stylist นะครับมีรถคลาสสิก อะไหล่ต่างๆที่แบ่งปันกันนะครับ
อืมได้ครับก็ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะดูอะไรที่แบบแร่ๆอาจจะลองถามพี่ต้นก็ได้นะครับตามที่ขึ้นที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมครับ สนับสนุนโดย BlazeCut สายดับเพลิงอัตโนมัติ